พาคุณผู้ชมไปชมอีกหนึ่งกิจกรรมวิถีพุทธค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ปราณบุรีนะคะ ทางสภาวัฒนธรรมค่ะ เขามีการรณรงค์เพื่อที่จะชักชวนให้คนในพื้นที่เนี่ยแต่งกายด้วยชุดพื้นบ้านเข้าวัดค่ะ การไปเข้าวัดนี่เขามีกิจกรรมควบคู่กันด้วยค่ะ
ครับใครที่มีผ้าถุงผ้านุ่งผ้าซิ่นต่างๆจะเป็นผืนใหม่ตัดใหม่หรือผืนที่มีอยู่แล้วชาวบ้านก็ได้งัดเอาเข้ามาแต่งตัวกันนะครับแล้วก็ไปเข้าวัดแล้วก็หิ้วปิ่นโตไปด้วยทำบุญร่วมกันแล้วก็ได้แต่งชุดไทยสวยๆด้วยครับ ชาวบ้านพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วก็สวมชุดไทยสวยๆที่แต่ละบ้านมีครับหรือว่าผ้าบางผืนก็อาจจะเป็นผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ผ้าเด่นของในชุมชนแต่ละชุมชนที่มีไปกันที่วัดนาห้วยตำบลปราณบุรีอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับนำโดยนายอำเภอปราณบุรีท่านปรีดาสุขใจพร้อมด้วยส่วนข้าราชการและก็ประชาชนทั่วไปและอีกหลายหน่วยงานนะครับไปร่วมกิจกรรมจำนวนมากด้วยกันแล้วก็ฟังพระธรรมเทศนาด้วยในชื่ออุพินมัทธจารกถาเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคมด้วยครับ
นอกจากจะส่งเสริมให้มีการแต่งชุดแบบไทยๆหรือว่าการแต่งแบบพื้นบ้านก็ยังเชิญชวนให้ใช้ปิ่นโตหิ้วอาหารเข้าไปทำบุญที่วัดกันด้วยค่ะเพราะว่าปิ่นโตเนี่ยเป็นเหมือนกิจกรรมหรือว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของการอนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณีแบบโบราณเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่ในสมัยก่อนเนาะเวลาจะไปวัดเขาก็จะใส่ปิ่นโตกันค่ะเพื่อที่จะนำอาหารภัตตาหารไปถวายพระค่ะการจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นก็เป็นการฟื้นฟูประเพณีค่ะและนอกจากนี้ก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนในพื้นที่ได้มาพบปะพูดคุยกันอีกด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโควิด สิบเก้า ก็แทบจะไม่มีกิจกรรมแบบนี้ขึ้นเลยค่ะการจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นการคิกออฟเพื่อที่จะขยายผลไปในพื้นที่อื่นๆหรือวัดอื่นๆในอำเภอปราณบุรีอีกด้วยค่ะ
คณะสงฆ์วัดนาห้วย พร้อมด้วยประสบนิกรชาวอำเภอปราณบุรี ซึ่งมีท่านนายอำเภอปราณบุรี ท่านปรีดาสุขใจเป็นต้นเป็นประธาน พร้อมด้วย ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอปราณบุรี ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่อถวาย เป็นพระราชกุศล ต่อพระองค์ท่าน จึงได้เชิญชวน ประสบนิกรชาวอำเภอปราณบุรี ได้หิ้วบินโต เพื่อที่จะได้ถวายภัตตาหาร และถวายสังและถวายสังฆทาน ได้กราบอาราธนาพระสงฆ์ แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นการเสริมธรรมบารมี แด่พระองค์ท่าน
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดนะคะว่าจะจัดขึ้นครั้งต่อไปที่วัดไหน แต่ว่าทางสภาวัฒนธรรมก็จะประสานไปยังท่านนายอำเภอค่ะ เพื่อที่จะให้เกิดการทำกิจกรรมแบบนี้เรื่อยไปเป็นประจำทุกเดือนให้ครบไปจนถึงสิ้นปีค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมให้คนในพื้นที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนาะคุณชดานายมีโอกาสได้แต่งตัวสวยๆแต่งตัวหล่อๆออกมาจากบ้าน
ครับ
ก็จะทำให้มีความสดใสละค่ะ